มาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกค่ะ เรานำน้ำนะคะ เติมเข้าไปในเครื่องนะคะ จากนั้นเปิดฝาฝั่งที่ปั่นอาหารนะคะ แล้วก็นำข้าวสารใส่ไว้ในถ้วยเพียของคาเมล่าแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำใส่เข้าไปในเครื่องได้เลย ปิดฝาให้เรียบร้อย และเราก็เพียงแค่หมุนนะคะ ไปที่รูปนึ่งนะคะ จากนั้นเครื่องก็จะเริ่มทำการนึ่งข้าวสารนะคะ เมื่อไฟที่ตัวเครื่องดับนะคะ เราก็จะได้ข้าวสารที่สุกตามต้องการค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการนึ่งเนื้อสัตว์แล้วก็ผักนะคะ เราก็จะใส่น้ำเข้าไปตามเดิม จากนั้นก็จะนำผักแล้วก็เนื้อสัตว์ที่หั่นชิ้นเล็กไว้แล้วนะคะ ใส่วางเรียงไว้ในโถแบบนี้ค่ะ จากนั้นใส่กลับเข้าไปในเครื่องปั่นนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ และเรานะคะก็จะมาหมุนให้กลับไปอยู่ที่โหมดการนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีคล้ายๆกับน้ำซุปของผักแล้วก็เนื้อสัตว์ลงมาด้วยนะคะ นี่เมื่อไฟที่ตัวเครื่องดับนะคะ เท่านี้นะคะเราก็จะได้เนื้อสัตว์แล้วก็ผักที่สุกตามต้องการค่ะ ทีนี้จะเป็นไม้กันร้อนนะคะ เราก็จะเสียบเข้าไปแล้วก็ยกโถขึ้นมาเทลงไปในโถปั่นได้เลย ตามด้วยข้าวที่เราหุงไว้แล้วนะคะ จากนั้นปิดฝาให้เรียบร้อย แล้วเราก็เลือกไปที่โหมดปั่นนะคะ เมื่อได้อาหารละเอียดตามที่ต้องการแล้วเนี่ย ก็สามารถถอดออกจากตัวเครื่องแล้วก็เทให้น้องรับประทานได้เลยนะคะ นี่ก็จะได้อาหารที่ละเอียดแบบนี้ค่ะ